กลับมาช่วงนี้อยู่ด้วยกันต่อกับเจาะข่าวเด็ดนะคะวันนี้เรามาขยายเพิ่มเติมนะคะกับกรณีถนนพระราม 2ที่ถูกขนานนามให้เป็นถนนเจ็ดชั่วโคตรไม่รู้จะสร้างเสร็จกี่โมงเนี่ยนะคะกับเหตุสลดที่เกิดขึ้นล่าสุดคือเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะเมื่อเกิดอุบัติเหตุจากการก่อสร้างและรายการและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะมีรายงานผู้เสียชีวิตถึงหกรายและบาดเจ็บอีกเก้ารายด้วยกันคำถามสำคัญคือไอเหตุการณ์ซ้ำๆเนี่ยเราจะยุติมันได้หรือยังนะคะแล้วเหตุการณ์ล่าสุดเกิดจากอะไรวันนี้พูดคุยเพิ่มเติมกับศาสตราจารย์ดรอมรพิมานมาศนายกสมาคมวิศวกรโครงสร้างแห่งประเทศไทยสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ก่อนอื่นต้องถามเลยนะคะว่าเหตุการณ์เมื่อวันศุกร์ผ่านมาจากที่อาจารย์ได้ลงพื้นที่เนี่ยนะคะชัดเจนหรือยังคะเรื่องของสาเหตุมันเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
ก็กำลังคิดว่าอยู่ในระหว่างการวิเคราะห์สาเหตุที่แท้จริงอยู่
ค่ะ
นะครับแต่ว่าผมเองก็หลังจากลงพื้นที่เนี่ยก็ได้มีการตั้งข้อสันนิษฐานเอาไว้หลายสาเหตุด้วยกันนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ตัวโครงสร้างเนี่ยมันถล่มโดยสิ้นเชิงในทางวิศวกรรมเนี่ยเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ควรจะเกิดขึ้นง่ายๆนะแต่ผมก็คิดว่า เเหตุการณ์ในคราวนี้มันเกิดได้ได้แบบง่ายเกินไป
ค่ะ
ง่ายกว่าที่ควรจะเป็นเพราะฉะนั้นเนี่ย ในแง่ของวิศวกรรมเนี่ยเรามีอยู่ สามคำนะฮะก็คือมาตรฐานทางวิศวกรรม
ค่ะ
แล้วก็ งานวิศวกรรมขั้นสูงเนี่ยอันที่สองก็คือคุณภาพของคนที่ขึ้นไปทำงาน รวมทั้งคนที่ตรวจเช็คก็คือบุคบุคบุคคลหรือว่าบุคลากรตรงนั้น
ค่ะ
แล้วก็ข้อสามก็คือว่าเครื่องไม้เครื่องมือที่เขาใช้มันได้คุณภาพมันรับน้ำหนักมันมีความแข็งแรงเพียงพอหรือไม่
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยถ้าปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งในสามปัจจัยเนี้ยมันเกิดหลุดไปเนี่ยมันก็อาจจะเกิดโศกนาฏกรรมอย่างที่เราเห็นได้ครับ
คำถามคือสิ่งที่สำคัญมากๆน่าจะเป็นข้อหนึ่งนะคะเรื่องของมาตรฐานงานวิศวกรรม
ครับ
มันมีการในทางวิชาชีพในเชิงเทคนิคเนี่ยมีการกำหนดมาตรฐานอย่างนี้แล้วมันมีผลในเชิงกฎหมายด้วยไหมคะอาจารย์คะ
คือมาตรฐานทางวิศวกรรมเนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่กำหนดว่ามันมีขั้นตอนการทำงานอย่างไร
ค่ะ
มันต้องใช้ วัสดุอุปกรณ์ที่มีคุณภาพมีความแข็งแรงแค่ไหน
ค่ะ
แล้วก็ต้องใช้บุคลากรประเภทใด เออจริงๆผมคิดว่ามาตรฐานทางวิศวกรรมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ที่ง่ายที่สุดที่จะมี
ค่ะ
เพียงแต่ว่าการเอาไปปฏิบัติเพราะปฏิบัติเนี่ยมันก็อยู่ที่คน
อืม
ซึ่งคนก็แบ่งออกมาเป็นคนทำกับคนตรวจ
ค่ะ
แล้วก็การเอาเครื่องมือมาใช้พอเราพูดถึงปัญหาเรื่องคนกับเครื่องมือเนี่ย มันมักจะมีเรื่องต้นทุนเข้ามาเกี่ยวข้อง
อ่า
เพราะว่าถ้าเอาคนที่มีคุณภาพสูงเอาเครื่องมือที่ มีคุณภาพที่ดี
เอาคนมีความรู้เยอะๆค่ะ
ถูกต้องต้นทุนจะแพงขึ้นเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเป็นประเด็นปัญหาว่าสุดท้ายมันก็กลับมาที่เรื่องของการประหยัดงบประหยัดต้นทุน
ค่ะ
แล้วก็ทำให้ไม่สามารถที่จะไปรักษามาตรฐานทางวิศวกรรมได้
อืม
มันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนั้น ซึ่งก็จะเห็นว่าที่คุณนุ่นพูดก็คือมันเกิดซ้ำซากแล้วมันก็เกิดบ่อยมาก
ค่ะ อืม
อันนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่จริงๆครับว่าเราจะควบคุมตรงนี้ได้ได้ได้ยังไงครับ
ค่ะคำถามคือทำไมเรามักจะเห็นภาพเกิดแต่กับพระราม 2 ตกลงมันมันเป็นที่ยังไงคะมาตรฐานเรามีแต่จุดอื่นเราไม่ค่อยเห็นแต่ทำไมถึงเห็นแต่ตรงพระราม 2 เนี่ย
คือมันมีหลายปัจจัยนะฮะผมคิดว่าปัจจัยแรกก็คือ พระราม 2เนี่ยมันยาว
ค่ะ
แล้วก็มันก่อสร้างนาน แล้วก็การก่อสร้างที่มันต้องใช้ระยะเวลายาวนานเนี่ยแล้วก็เอ่อเรียกได้ว่าระยะทางยาวๆ แล้วก็การก่อสร้างบนพื้นที่จำกัดเพราะมันมีถนนอยู่แล้วเนี่ย มันจะเสี่ยงอันตรายเพราะว่าระบบการก่อสร้างที่ใช้เนี่ยมันต้องเอาตัว โครงเหล็กขนาดใหญ่เนี่ย
ค่ะ
นะขึ้นไปตั้งไว้บนเสาเพื่อจะยกชิ้นส่วนคานประกอบ
ค่ะ
ไอ้น้ำหนักของโครงเหล็กน้ำหนักชิ้นส่วนเนี่ยประมาณพันตัน
อืม
ถ้ามันตกลงมาเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรเหลือแล้วครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ก็เลยเป็นสาเหตุอันหนึ่งแต่ว่าสาเหตุตรงนี้ผมคิดว่า
อ๋อ
ปัจจัยหลักๆก็น่าจะมาจากเรื่องของระบบระบบการ รับเหมางานด้วยเรื่องของการจ้างช่วงด้วย
ค่ะ อืม
อันเนี้ยมันก็จะมีมีประเด็นสาเหตุได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ อาจารย์ขยายความให้ได้ให้ไหมคะไอ้กรณีที่ของการจ้างช่วงเนี่ยใช่ที่เขาพูดกันว่าเป็นลักษณะของการประมูลงานได้แล้วเอาไปขายต่อกันเป็นทอดๆอันนี้ความหมายเดียวกันไหมคะ
เอ่ออย่างนี้ครับปกติแล้วเนี่ยในการที่จะไปประมูลงานของภาครัฐนะ
ค่ะ
ภาครัฐเนี่ยจริงๆเขาก็จะกำหนด คุณสมบัติของผู้รับเหมาที่จะมารับงาน
ค่ะ
นะครับก็ปกติก็จะมีการขึ้นทะเบียนผู้รับเหมา ชั้นหนึ่งผู้รับเหมาชั้นสองหรือว่าเป็นผู้รับเหมาชั้นพิเศษ
ค่ะ
ก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ขึ้นอยู่กับผลงานตรงเนี้ยมันมีการกำหนด แต่ว่าพอผู้รับเหมาหลักได้รับงานแล้วเนี่ยบางทีไม่ทำเอง
ค่ะ
ไปสับ ผู้รับเหมาย่อยมาไอ้กระบวนการตรงเนี้ยมันขาดไปว่าไอ้ผู้รับเหมาย่อยตรงนี้จะควบคุมคุณภาพได้ยังไง
อืม
เพราะว่าเมื่อเขาสับงานไปเนี่ยเขาก็อยากได้ผลกำไร
ค่ะ
ผู้รับเหมาย่อยเนี่ยบางครั้งก็เหมาแรงอย่างเดียว
อ๋อ
แล้วบางทีก็ไม่รู้ว่าเอาคนที่มีความรู้มาหรือเปล่า แล้วบางทีเราก็ไม่มั่นใจว่าเอ๊ะคนที่ขึ้นไปปฏิบัติงาน ไปขันน็อตไปเอาแม่แรงไปดึง เอ่อหรือว่าเครื่องไม้เครื่องมือที่เขาเอามาใช้เนี่ย
ค่ะ
มันได้คุณภาพได้มาตรฐานหรือไม่ อันนี้เป็นเป็นเป็นปัญหาใหญ่และผมคิดว่ามันเป็นปัญหารากเหง้าที่มันอยู่เบื้องหลังเบื้องหลังของการถล่มของเอ่อโครงสร้างหลายๆโครงสร้าง
โอ้โห อืม
ที่ที่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีตครับ
ค่ะมันมันกลับไปที่อาจารย์พูดเรื่องต้นทุนเลยที่เหมือนกับว่าพอเราประมูลได้แล้วคุณไปจ้างต่อคุณกินหัวคิวไอ้ที่จ้างต่อก็ได้ผลตอบแทนที่น้อยลงมา
ใช่ ครับ ใช่
พอการประหยัดต้นทุนอย่างเงี้ยมันนำมาซึ่งอุปกรณ์ที่อาจจะไม่ปลอดภัย
ครับ
คนที่อาจจะไม่ได้มีความสามารถมากพอ
ใช่ครับ
คำถามคือกฎหมายบ้านเราจัดการได้ไหมคะถ้าอาจารย์ใช้คำว่าเป็นรากเหง้าอ่ะ
ครับ
แปลว่ามันไม่ได้เพิ่งเพิ่งมีถูกไหมคะ
ถูกต้องเลยครับคำว่ารากเหง้าแปลว่ามันเกิดเป็นรูปแบบ ที่มันเห็นเป็นแบบเนี้ย มาทุกๆครั้งทุกๆครั้งมันก็จะเป็นปัญหาแบบเดียวกัน
โอ้
ถ้าเป็นปัญหาอย่างเงี้ยเราแก้ปัญหาได้
ค่ะ
นั่นก็ต้องไปดูว่ากฎระเบียบที่เรามีอยู่เนี่ยมันครอบคลุมหรือเปล่า นะครับอันนี้ผมขยายความต่อก็คือว่าผมคิดว่ามันไม่ครอบคลุม
ค่ะ
และผมคิดว่าเราจำเป็นต้องออกกฎหมายหรือกฎระเบียบเพิ่มเติม นะครับเพราะว่าที่ผมอธิบายไปว่าเนี่ยมันเป็นปัญหาทางโครงสร้างปัญหาทางโครงสร้างมันต้องแก้จริงๆปัญหาทางโครงสร้างเนี่ยแก้ได้สองอย่าง
ค่ะ
คือจิตสำนึก จริยธรรมคุณธรรม
ค่ะ
แต่ผมคิดว่าประเทศไทยยังไม่น่าถึงจุดนั้นตราบใดที่ต้นทุนยังมาเป็นเรื่องอันดับแรกก่อน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้มันต้องแก้โดยการออกกฎมาคุม
อืม
นะครับ ในเรื่องของกฎหมายเนี่ยผมคิดว่าจำเป็นต้องออกนะอันที่หนึ่งก็คือต้องกำหนดให้การก่อสร้างแบบเนี้ยที่มันอันตรายอย่างเงี้ยโดยการใช้โครงเหล็กเลื่อนเนี่ยเข้าข่ายเป็นการก่อสร้างควบคุม
ค่ะ อืม
การก่อสร้างควบคุมเมื่อไหร่แปลว่าอะไรแปลว่าบุคลากรที่จะทำงานตรงนี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นวิศวกรไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าคนงานหรือแม้กระทั่งแรงงานที่ขึ้นไปทำงานเนี่ยจะต้องผ่านการอบรมจะต้องมีใบอนุญาต
ค่ะ
เพื่อที่จะเลี่ยงไม่ให้เขาไปเอาคนที่ไหนก็ได้มาทำ
แสดงว่าทุกวันนี้ไม่มีการควบคุมเลยเหรอคะอาจารย์ถ้าจะพูดแบบนั้น
ทุกวันนี้มันมีพรบวิศวกร
ค่ะ
แต่ว่าพรบวิศวกรเนี่ยมันก็ควบคุมเฉพาะวิศวกร
อื
แต่ว่าการก่อสร้างมันประกอบด้วยคนหลายระดับ
ม ค่ะ
นะฮะผมนี่บอกว่าแรงงานขึ้นไปขันน็อตเนี่ยถ้าน็อตขันไม่ดีเนี่ยน็อตตัวเดียวหลุด เกิด
พังทั้งหมดเลย
พังพิบัติหายนะ
อืม
ก็ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันเลยต้องมีการที่เรียกว่าขยายขอบเขตไป
อืม
นะครับ
ค่ะก็คือกฎหมายก่อสร้างควบคุมคุมทุกกระบวนการเลยคนที่จะมาอยู่ในโปรเจกต์เนี้ยคุณต้องผ่านคุณสมบัติหมดเลยอ่ะและส่วนที่สองอะค่ะ
ใช่ ถูกต้อง อันที่สองเนี่ยผมคิดว่าเรื่องของการ subcontract เนี่ย
ค่ะ
เราจะแก้ยังไงนะครับเราก็จะต้อง
subcontract ก็คือประมูลได้แล้วขายงานต่อเป็นทอดๆค่ะ
ใช่ครับใช่ครับต้องแก้โดยการที่บอกว่า รัฐต้องออกกฎอีกด้วยนะฮะว่าการที่จะไปจ้างผู้รับเหมาย่อยเนี่ยให้ทำได้หรือทำไม่ได้ นั่นคือเรื่องที่หนึ่ง
ค่ะ
ถ้าเปิดโอกาสให้ผู้รับเหมาย่อยมาทำได้ก็จะต้องให้ผู้รับเหมาย่อยพวกนี้มาขึ้นทะเบียนก่อน
อืม
แล้วก็ให้ผู้รับเหมาย่อยตรงนี้นะครับจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรรัฐก็กำหนดเลยครับต้องมีอุปกรณ์ต้องมี บุคลากรมีเครื่องไม้เครื่องมือยังไงถึงจะมาขึ้นทะเบียน
ค่ะ
เพื่อที่ว่าผู้รับเหมาที่เป็นผู้รับเหมาหลักเนี่ยเขาก็จะได้ เอาเฉพาะคนที่ขึ้นทะเบียนแล้ว
อืม
แล้วคนขึ้นทะเบียนเนี่ยเมื่อไรก็ตามที่ขึ้นทะเบียนเนี่ยเราจะรู้ว่าตัวตนเขาอยู่ที่ไหน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้ามันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะไปติดตามนำตัวมาลงโทษได้
อื
นะอันนี้ผมคิดว่ามันเป็นหัวใจหลักซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันไม่มีมันไปเอาใครที่ไหนก็ไม่รู้มาทำ
ม ค่ะ
เพราะฉะนั้น เราก็ต้องไอ้ผู้รับเหมาย่อยเนี่ยก็ต้องประมูลแข่งกันอีก
อ๋อ
มันก็ยิ่งกลายเป็นว่า แทบจะไม่มีเงินเหลือเลยกำไรก็แทบจะไม่มี
ค่ะสุดท้ายมันกลับไปที่คุณภาพที่ประชาชนไม่ได้รับในสิ่งที่ควรจะได้รับนะคะเชื่อว่าประชาชนที่คุณผู้ชมที่ดูอยู่เนี่ยคงรู้สึกเหมือนกันว่าอุ้ยฉันรู้สึกไม่ปลอดภัยในชีวิตมากๆเพราะถ้าตัดภาพกลับไปที่อาจารย์พูดทุกวันนี้มีกฎหมายคุมวิศวกร
ใช่ ครับ ครับ
คือคุมวิศวกรแต่คนที่วิศวกรต้องดูแลอีกตั้งไม่รู้กี่ชีวิตคนคนงงคนงานอะไร
ครับ
ไม่มีการคัดกรอง
ครับ
อืม
ขอถามอีกอันหนึ่งครับ
ค่ะ
กฎหมายที่คุมเครื่องจักรและอุปกรณ์
ค่ะ
ก็ก็ยังไม่มีเอ่อจริงๆเนี่ยมันมีกฎหมายตัวหนึ่งที่ควบคุมปั้นจัน
ค่ะ
นะครับเพราะปั้นจันเนี่ยแต่ปั้นจันที่เราเห็นเนี่ยมันมันอยู่กับที่
อืม
มันเป็นปั้นจันหอสูงใช้ในการก่อสร้างตึกจริงๆปั้นจันที่ก่อสร้างสะพานตัวเครนตัวนี้อันตรายยิ่งกว่าอีก
ค่ะ อืม
เพราะว่ามันเคลื่อนที่ได้ นะมันมันจะเคลื่อนที่จากจากช่วงเสาช่วงหนึ่งไปช่วงเสาถัดไป
ค่ะ อืม
มันอันตรายมากกว่าแต่แปลกนะฮะกฎหมายเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้มีการควบคุมเครื่องจักรเหล่านี้
โอ้
ว่าตั้งแต่คน operation ต้องเป็นยังไงคนควบคุมคนเอ่อหิ้วมัดของ
ค่ะ
ต่างๆพวกนี้แม้กระทั่งคุณภาพการตรวจบำรุงรักษา อันนี้ผมคิดว่ามันจะต้องมี
ค่ะหลักๆเลยคือควบคุมการก่อสร้าง
นะครับ ใช่ครับ ถูกต้อง
ควบคุมเรื่องของ subcontract คนที่จะมาต่อตกลงคุณให้เขาขายโครงการต่อได้ไหม
ครับ ครับ
แล้วถ้าอย่างนั้นคุณต้องมาขึ้นทะเบียนเขาแล้วก็สุดท้ายคืออุปกรณ์อ่ะ
ครับ ใช่ครับ
ก็ต้องมีมาตรฐานด้วย
ถูกต้องครับ
นะคะอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้คุณผู้ชมเราจะลาทางหน้าจอ Mono ยี่สิบเก้า นะคะเดี๋ยวเราไปต่อทาง MONONews ออนไลน์เพราะว่ายังมีหลายประเด็นที่พอจะเห็นภาพกันมากขึ้นว่าหลังจากนี้นอกจากตัวกฎหมายจะแก้ปัญหานี้แล้วเราใช้อะไรเข้ามากำกับดูแลกันอีกได้บ้างนะคะเดี๋ยวช่วงนี้ลาหน้าจอนะคะพร้อมกับอาจารย์ด้วยเดี๋ยวไปต่อกันทาง MONONews ออนไลน์นะคะสวัสดีค่ะ อยู่ด้วยกันต่อทาง MONONews ออนไลน์นะคะเรามาหาคำตอบกันดีกว่าว่าจะยุติอันตรายที่เกิดขึ้นจากพระรามสองเจ็ดชั่วโคตรได้หรือไม่นะคะนอกจากในส่วนของกฎหมายที่อาจารย์เสนอแนะนะคะว่าเราควรจะต้องมีการควบคุมทุกกระบวนการเลยเนี่ยคำถามคือทุกวันนี้ที่กฎหมายก็มีควบคุมวิศวกรในแง่ของการระหว่างทางที่จะส่งมอบโครงการนะคะภาครัฐนี่เขามีเข้ามากำกับดูแลหรือคอยมาตรวจสอบหรือมันมีกระบวนการตรงนี้ support ด้วยบ้างไหมคะ
คือมันก็อยู่ในข้อสองของบุคลากรคำถามก็คือว่ามันมีคนทำ แล้วคนตรวจ คนทำกับคนตรวจเนี่ยผมต้องบอกเลยว่านี่คือต้นทางความปลอดภัย
ค่ะ
ถ้าถ้าคนทำทำไม่ถูกต้องอย่างที่ผมบอกว่าขันน็อตก็ไม่แน่นแล้วอย่างเงี้ยนะฮะแล้วยังไม่มีคนตรวจอีกเนี่ยสมมตินะฮะ
ค่ะ
มันก็แปลว่าระบบมันหลุดหมด
อืม
มันไม่มีการทำแล้วก็การเช็คเลย
ค่ะ
อันนี้คือปัญหาใหญ่เพราะนั้นเนี่ย ถ้าระบบมันทำงานได้ดีเนี่ยนะฮะมันต้องเริ่มต้นที่คนทำก่อนแล้วคนตรวจเนี่ยความถี่ในการตรวจความเข้มข้นในการตรวจและกระทั่งความรู้ของคนตรวจ
ค่ะ
มันต้องมีทุกอย่างเนี่ยถึงบอกว่าวิศวกรรมที่ซับซ้อนเนี่ยต้องอยู่ที่คนที่มีความรู้จริงๆที่ขึ้นไปทำ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราเห็นปัญหาที่เกิดขึ้นซ้ำๆเนี่ยค่ะอาจารย์คำถามคือเขารออะไรกันอยู่คะทำไมถึงไม่มีการผลักดันกฎหมายที่ควรจะมีมาตั้งนานนี้แล้วสักทีมันติดตรงไหนยังไงพอจะทราบไหมคะ
ก็อันนี้ผมก็อยากทราบเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าผมก็ว่ามันก็เกิดเหตุการณ์ซ้ำแล้วซ้ำอีกนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วคนที่มีอำนาจหน้าที่เนี่ยก็ควรจะเห็นประเด็นเหล่านี้
ค่ะ
นะจริงๆผมเนี่ยเป็นนายกสมาคมวิศวกรโครงสร้างจริงๆเราก็เป็นเอกชนซะด้วยซ้ำนะครับเราเราก็เห็นภาพพวกนี้ก็ต้องขอขอบคุณทาง
ค่ะ
สื่อมวลชนที่ให้เราได้มาแสดงทัศนะได้มาแสดงความคิดเห็น
ค่ะ
แต่ก็ไม่เป็นไรครับก็ก็หวังว่าการแสดงความคิดเห็นในวันนี้เนี่ย จริงๆไม่ได้มีวัตถุประสงค์ที่จะมาติติงใครทั้งสิ้นนะฮะแต่ว่าอยากจะเห็นสังคมประเทศไทยที่มันมีความปลอดภัย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าหน่วยงานภาครัฐพึงจะรับข้อสังเกตที่ผมตั้งไว้เนี่ยแล้วนำไปดูว่าตรงส่วนไหนที่จะเพิ่มเติมจะเสริมแต่งอย่างไรก็ ผมว่าจะเป็นประโยชน์โดยภาพรวมกับกับกับสังคมประเทศไทยเราครับ
ค่ะแล้วก็พูดถึงทุกวันนี้ที่เราเคยได้ยินนะคะอาจารย์ก็คือกรณีที่ทางกระทรวงคมนาคมบอกว่าถ้าเกิดมันมีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นเราจะติดแบ็คลิสต์เขาแล้วก็จะมีส่วนในการพิจารณาว่ารอบหน้าคุณไม่ได้ประมูลแล้วนะคุณติดแบ็คลิสต์อะไรเงี้ยอาจารย์มองว่าไอ้แนวทางแบบเนี้ยมันพอจะช่วยได้ไหมคะ
ครับ มันก็เป็นแนวทางหนึ่งที่ดีนะครับแต่ว่ามันเป็นปลายทางแล้ว
อืม
มันเป็นปลายทางแล้วนั่นคือมันต้องเกิดเหตุแล้วใช่ไหมฮะ
ถึงทำให้คุณต้องติดแบ็คลิสต์
เราจะไป ไปแบ็คลิสต์เขาและไอ้เหตุที่มันเกิดขึ้นล่ะ
ค่ะ อืม
แต่ว่าแนวทางที่ผมเสนอเนี่ยมันเป็นแนวทางต้นที่ต้นทางมันเป็นแนวทางเชิงป้องกัน
ค่ะ
นะครับเมื่อเราทำป้องกันดีที่สุดแล้วทุกอย่างแล้วอย่างที่ผมพูดไปแล้วเนี่ยเราจะมีแนวทางเชิงลงโทษ
ค่ะ
ตอนท้ายก็ยิ่งดีครับมันก็เป็นการเสริมกันแต่ผมจะบอกว่าลงโทษอย่างเดียวไม่ได้หรอก มันต้องอยู่ที่ที่เรื่องของป้องกันก่อน
ค่ะ
แล้วก็ลงโทษมันต้องผสมผสานกันครับมันถึงจะทำให้เกิดความปลอดภัย แล้วกันนั้นก็ตามเนี่ยมันก็ต้องบอกว่าสิ่งที่มาตรการทั้งหมดที่เรากระทำเนี่ยเราคิดว่ามันก็คงไม่ได้ทำให้เรื่องอุบัติเหตุหรือว่าเรื่องการถล่มอย่างนี้เป็นศูนย์ได้
ค่ะ
แต่อย่างน้อยมันจะทำให้มันเกิดได้ยากมากๆขึ้นไปเรื่อยๆอันนั้นคือวัตถุประสงค์ที่เราต้องการที่สุดครับ
ค่ะให้ทุกอย่างมันปลอดภัยให้ได้มากที่สุด
ครับ ถูกต้อง
นะคะแล้วพอปลอดภัยแล้วเนี่ยโครงการมันก็จะเสร็จตามกำหนดแผนให้ได้มากที่สุดเช่นกัน
ใช่ครับ
ทีนี้ในส่วนของเวลาสร้างเสร็จแล้วอะค่ะอาจารย์ก็มีการส่งมอบโครงการอะไรกันไปพอเวลาล่วงเลยไปเนี่ยเรามีระบบในเรื่องของการเมนเทนดูแลรักษายังไงบ้างเพราะถ้าจำเคสใหญ่ได้รู้สึกจะปีที่แล้วมั้งคะที่กรณีเหมือนกับว่าสะพานข้ามที่เป็นสะพานเกือกม้าแถวพระราม
ครับ
2 แผ่นปูนเนี่ยล่วงลงมา
อ่า
ทับรถที่วิ่งอยู่โอ้โหแบบ
ครับ
คือเกิดความสูญเสียก็เลยอยากรู้ว่าไอ้สะพานที่มันมีอายุมากๆอย่างนั้นมันมีกระบวนการในการคอยสอดส่องว่ามันใกล้จะชำรุดแล้วหรืออะไรยังไงบ้างไหมคะ
อ่าคือจริงๆต้องต้องต้องเรียนคุณนุ่นก่อนว่า อันตรายที่สุดช่วงก่อสร้าง แม้กระทั่งเกือกม้าเนี่ยมันก็คือช่วงปรับปรุงก็คือมีการบูรณะมีการก่อสร้างนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
เพราะระหว่างที่มีการก่อสร้างเนี่ยมันจะต้องมีการเอ่อเรียกว่าเปิดผิวหรือว่ามีการจุดต่อมันยังไม่สมบูรณ์ แต่ถ้าเกิดว่ามันสร้างเสร็จแล้วอ่ะมันจะยึดเป็นระบบเดียวกันทั้งหมด
ค่ะ
มันจะแข็งแรง
อืม
มันจะอยู่ได้นานละแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยถ้ามันโดนหลายสิบปีผ่านไปเนี่ยมันก็อาจจะมีการ สึกหรออาจจะมีการ เรียกว่ากัดกร่อน
ไอ้ที่มันเคยแน่นมันก็อาจจะไม่แน่นเหมือนเดิม
ครับ ก็เขาเรียกว่าต้องมีระบบ maintenance สะพานเขาก็มีอยู่แล้วครับใน
ค่ะ
manual checklist ว่าเราจะต้องไปทำอะไรบ้างทุกๆปีทุกๆห้าปีทุกๆสิบปีหรือว่ากรณีที่มีเหตุการณ์พิเศษเช่นมี รถบรรทุกไปชนเนี่ยจะต้องตรวจสอบยังไงว่าสะพานเนี่ยมันยังใช้การได้อยู่
ค่ะ
นะครับสุดท้ายถ้าต้องการตรวจสอบสะพานเนี่ยมันในทางวิศวกรรมเนี่ยเราสามารถทำได้โดยการทำสิ่งที่เรียกว่าการทดสอบการรับน้ำหนักบรรทุกหรือว่า
ค่ะ
load test ก็ก็เป็นวิธีการทำวิศวกรรม คือต้องการจะสื่อว่าวิศวกรรมมีทางออกให้หมด
อืม
เพียงแต่ว่าคนที่ไปทำกับอุปกรณ์ที่เอามาทำเนี่ย
อ่ามันต้องมีคุณภาพมีมาตรฐาน
มัน ใช่ ใช่ครับ
อืมนะคะโอ้ถ้าอย่างนั้นเราเราพูดถึงด้วยความที่เหตุการณ์มันเกิดซ้ำๆนะคะอาจารย์สุดท้ายเนี่ยมันมีความสูญเสียเกิดขึ้น
ครับ
มันบทลงโทษเราไม่หนักหรือยังไงคะทำไมมันถึงยังได้เกิดซ้ำๆได้คือคือโดยปกติถ้าสมมติว่าโอ้โหเราโดนติดแบ็คลิสต์เป็นสิบปีอย่างนี้เนี่ยเราไม่กล้าทำผิดอีกต่อไปแล้วก็เลยอยากรู้ว่ามันทำยังไงให้มันเกิดความรู้สึกแบบนี้ที่แบบทุกจุดต้องปลอดภัยไม่ให้เกิดอีก
ครับ
กับเรื่องของบทลงโทษเนี่ยค่ะ
คือตอนนี้เราไปบทลงโทษตอนตอนที่มันเกิดเหตุไปแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเราออกกฎอย่างที่ผมพูดซะก่อน
อืม
นะฮะแล้วถ้าเขาไม่ทำตามกฎที่ผมพูด
ค่ะ
นะฮะว่าเป็นวิศวกรรมก่อสร้างเอ่อก่อสร้างควบคุมไม่เอาคนคุณภาพมาแล้ว แบ็คลิสต์ตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ค่ะ
อันนี้จะยิ่งน่ากลัวกว่า เพราะว่ามันจะมีการตรวจอิสระมีการสุ่มตรวจเดินเข้าไปในไซต์งานก่อสร้างที่คุณกำลังปฏิบัติการอยู่เนี่ยคุณมีวิศวกรระดับไหนคุณมีผู้ผู้ปฏิบัติการระดับไหนถ้าคุณไม่มีเนี่ยปิดไซต์เลยครับเพราะว่า
อืม
ให้ทำงานต่อไม่ได้อันนี้เป็นมาตรการที่เรียกว่าเชิงระวัง
ค่ะ
ไม่ใช่รอให้จนกระทั่งไปไปไปตอนจบแล้ว
อืมแต่ในเมื่อวันนี้อาจารย์เรายังไม่มีกฎหมายที่ว่านั้นเลยอะค่ะ
นะครับ เข้าใจครับ
คำถามคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ใครต้องรับผิดชอบบ้างคะ
ถึงไม่มีกฎหมายที่ว่า แต่ว่ามีอำนาจหน้าที่อยู่ เพราะว่ามันมีการรับงานแล้วเกิดขึ้นแล้วมันเป็นเรื่องของ โดยภาพรวมของความปลอดภัย
ค่ะ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยสามารถออกคำสั่ง เพื่อปฏิบัติเฉพาะการนี้ได้เลย เพราะว่ามันยังมีการก่อสร้างลักษณะนี้อีกมากบนถนนเส้นนี้ตลอดจนกระทั่งถึงพื้นที่อื่นๆในประเทศไทยเพราะฉะนั้นต้องทบทวนทั้งหมด
ค่ะ อืม
ว่าเอ๊ะ คุณมีมาตรฐานทางวิศวกรรมที่ถูกต้องไหมโครงเหล็กที่คุณใช้มีความแข็งแรงมากน้อยขนาดไหนแม่แรงที่คุณเอามาเนี่ยมันมีความแข็งแรงไหม
ค่ะ อืม
บุคลากรที่คุณใช้คือใคร จริงๆแล้วหน่วยงานภาครัฐมีอำนาจที่จะสั่งเพื่อที่จะเอาประเด็นต่างๆเหล่านี้เนี่ย
อืม
ขึ้นมาพิจารณาว่าถ้าคุณไม่มีก็ต้องหยุด
ค่ะเพราะฉะนั้น
สามารถทำได้เลยครับทันที
ค่ะแน่นอนแหละตัวผู้รับเหมาต้องรับผิดชอบอยู่แล้ว
ครับ
นะคะแล้วก็ในส่วนของภาครัฐกระทรวงคมนาคมด้วยนะคะทีนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราเห็นภาพเนี่ยค่อนข้างจะน่ากลัวทีเดียว
ใช่
ก็คิดไปถึงเมื่อสักครู่ที่อาจารย์พูดถึงควรจะต้องมีการทำกฎหมายในเรื่องของการควบคุมอุปกรณ์ที่หน้าไซต์งานไอไอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจารย์มองไงคะอุปกรณ์ที่มันร่วงหล่นลงมามันมีจุดไหนที่มีความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้คะ
ครับ คือทุกจุดเลยครับผมพูดตรงๆเพราะว่าจริงๆลักษณะที่เราเห็นเนี่ยมันเขาเรียกว่า
ทุกจุดเลยเหรอคะ
total collapse
ค่ะ
คือมันพังถล่มโดยสิ้นเชิง
อืม
ลักษณะของการพังถล่มโดยสิ้นเชิงเนี่ยมันแปลว่าจุดใดจุดหนึ่งจุดเล็กๆในโครงสร้างเนี่ย ถ้ามันพังขึ้นมาแล้วเนี่ยมันลุกลาม
ค่ะ
แล้วมันทำให้ทั้งระบบเนี่ย collapse ลงมาได้ นะครับตอนนี้มันมีหลายจุดที่น่าสงสัย ที่ผมไปดูพื้นที่มาเนี่ยตัวยึดเหล็กเหล็กยึดขาด
ค่ะ
ขาดได้ยังไง ถ้ายึดดีแต่เราก็เห็นมันขาด
ค่ะ
หรือกระทั่งแม่แรง ไฮดรอลิกแจ็คที่ใช้ในการยกเนี่ย ปรากฏว่าไอ้ตรงกระกระกระบอกมันเนี่ยหลุดออกมา
อืม
ถามว่าเอ๊ะมันหลุดออกมาได้ยังไง อันนี้เป็นเป็นคำถามที่มันมันเกิดได้ทั้งนั้นเลยครับว่าแม้กระทั่งชิ้นเล็กๆชิ้นหนึ่งเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็นำไปสู่การพังทลายทั้งหมดได้
อ๋อ
อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญจริงๆและผมคิดว่ามันก็ต้องอยู่ที่คนตรวจที่ต้องมีความเข้มแล้วก็ความถี่ในการตรวจที่ดีพอครับ
อืมนะคะซึ่งซึ่งตรงนี้ก็เลยอย่างที่อาจารย์มองว่าถ้าดูภาพรวมอ่ะ
อืม
มันไม่ควรจะเกิดขึ้นได้ง่าย
ใช่
แต่ว่าสิ่งที่ทำให้มันเกิดขึ้นง่ายมันก็มาจากที่บอกเรื่องของบุคลากรและอุปกรณ์ด้วยนะคะ
ถูกต้อง ผมว่าอันนั้นเป็นเป็นเป็นปัจจัยหลัก
อืม
นะครับว่าคือผมเชื่อว่ามาตรฐานทางวิศวกรรมมีแน่ๆ
ค่ะ
ทำไมพูดอย่างนั้น
อืม
ก็เพราะมันก่อสร้างมาเยอะแล้วแล้วมันก็ไม่ได้เกิดอุบัติเหตุแบบนี้แต่ว่าไอ้จุดที่มันจะแปรผันไปในแต่ละจุดก็คือคนกับของที่เอามาใช้
ค่ะ อืม
เพราะบางทีของที่เอามาใช้เนี่ยบางทีมันใช้ซ้ำๆมันก็อาจจะงอบิดแล้วมันก็ไม่อยู่สภาพที่สมบูรณ์ที่มันจะใช้งานต่อได้
ค่ะ อืม
มันก็นำไปสู่การเกิดอุบัติเหตุได้เช่นเดียวกันครับ
ค่ะพูดถึงเส้นพระรามสองแล้วเนี่ยยังยังมีต้องเจอกับการก่อสร้างลักษณะอย่างนี้ในจุดอื่นๆอีกบ้างไหมคะอาจารย์
ก็น่าจะมีนะครับเพราะว่ามันน่าจะยาวพอสมควรเพราะมันหลายสิบกิโลแล้วมันก็การก่อสร้างมันก็ใช้ระบบเดียวกันก็คือใช้โครงเหล็กเลื่อนด้านบน
ยาวมากเนาะ อืม ค่ะและถ้าระหว่างนี้เรายังไม่มีกฎหมายกำกับดูแลเราจะป้องกันความเสี่ยงอะไรได้บ้างอะคะ
นะครับ ก็ในแง่ของจริงๆเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของภาครัฐเนาะ
ค่ะ
ประชาชนอย่างเราเป็นปลายทางแล้วครับ
อืม
เราคือผู้รับผลจริงๆเราไม่มีแม้กระทั่งผมเองถ้าผมขับรถไปมันตกมาผมผมก็เสียชีวิตเหมือนกัน งั้นผมเป็นนายกสมาคมก็ก็ก็ไม่รอด
อืมก็รู้สึกว่าไม่ปลอดภัยเหมือนกัน
เออเพราะว่ามันเป็นพันๆตันที่มันจะตกลงมาเราจะไปยังไงเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าตอนนี้สิ่งที่ภาครัฐควรทำก็คือทบทวน
อืม ค่ะ
การก่อสร้างที่มีอยู่ทั้งหมด
อืม
ตามที่ผมพูดมีมาตรฐานไหม มีคนที่มีคุณภาพไหมมีเครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ที่สมบูรณ์แข็งแรงไหม
ค่ะ
แค่สามข้อเนี่ยครับทำให้ถูกต้องทำให้ได้ทบทวนวันนี้ทันทีเลยครับ
อืม ค่ะ
แล้วผมว่าอย่างน้อยมันก็จะเป็นการลดโอกาสที่มันจะเกิดการพังทลายแบบโดยสิ้นเชิงที่เราเห็นอีก
ได้เลยค่ะก็วันนี้ชัดเจนนะคะต้องขอบคุณอาจารย์นะคะที่สละเวลามาร่วมรายการนะคะหลักๆคือวันนี้ที่ต้องทำสิ่งแรกเลยคือทบทวนเส้นที่ยังเหลืออยู่อะไรไม่ปลอดภัยตรงไหนส่วนระยะยาวเราว่าที่เรื่องของการออกกฎหมายนะคะ
ได้ครับผม ครับ ครับ ยินดีครับ ถูกต้อง ครับ
ควบคุมทั้งในส่วนของการก่อสร้าง subcontract คุณจะอนุญาตหรือไม่อนุญาตถ้าอนุญาตต้องให้เขามาขึ้นทะเบียนนะคะ
ครับ
รวมถึงกฎหมายในการควบคุมอุปกรณ์เครื่องมือจะต้องมีความปลอดภัยได้มาตรฐาน
ใช่ครับ
นะคะมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะอาจารย์
โอเค อ้าวไม่มีแล้วครับพอแล้วครับ
น่าจะประมาณนี้นะคะก็หวังว่าบทเรียนที่เรามาถอดกันในวันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อหน่วยงานภาครัฐนะคะแล้วก็ระบบในการก่อสร้างให้พวกเราทุกคนเนี่ยผ่านพระรามสองหรือผ่านจุดอื่นๆที่มีการก่อสร้างจะไม่ไม่ต้องกังวลกันอีกต่อไปนะคะวันนี้ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะนุ่นและอาจารย์ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผม